สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TISCO Fund Day นะคะ โดยอยู่กับดิฉันพนภาพ่อคุณขำและคุณธนพลบำรุงพงศ์กันเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณเต้ก็จะมาพูดคุยอัปเดตเกี่ยวกับข่าวคราวทั้งเรื่องของการทางการจีนกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้จีนเองก็เหมือนกับว่าเริ่มใช้หลายๆมาตรการนะคะ
อืม
เข้ามาช่วยพยุงเศรษฐกิจนะ อย่างล่าสุดก็มีการออกขายบอนด์ตรงนี้เข้ามาเนี่ย จะเอาเงินไปลงทุนอะไรบ้างคะ
นะครับผม สำหรับตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางรัฐบาลจีนนะครับ ก็ต้องบอกว่ารอบใหม่เนี่ยเขามีการทำงบขาดดุลเพิ่มขึ้นนะ
ค่ะ
มีการออกตราสารหนี้รอบใหม่มาลงทุน ถามว่าที่ดูจากที่การให้ข่าวของเขานะ เขาบอกว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่เนี่ยจะเน้นช่วยใน industry ที่รัฐบาลสนับสนุน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกของ renewable เป็นพวกของ
ค่ะ
hard industry ต่างๆนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น industry ที่รับผลกระทบเยอะช่วงที่ผ่านมานะจากการแข่งขันที่ค่อนข้างรุนแรงนะ อย่างเช่นตัวของ อี วี การแข่งขันรุนแรงนะครับ อย่างล่าสุดเห็นตัวงบของ Tesla ออกไปนี่ก็แอบหวาดเสียวเหมือนกันนะ
อืม
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ตัวของ อี วี จีนเนี่ยตัวของพวก renewable ก็มีการแข่งขันรุนแรงเรื่องของราคาแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่มองว่ารัฐบาลจีนได้เอามาสนับสนุนนะครับ
ค่ะ แล้วก็เห็นเอ่อมีข่าวด้วยใช่ไหมคะ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณเต้ช่วยอัปเดตเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจจีนด้วยค่ะ
อืม
ว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ นะสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจจีนเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางการเขายังมอง จี ดี พี ปีนี้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ
อืม
ตลาดเนี่ยมองอยู่ประมาณ สี่จุดห้า
ค่ะ
ส่วนปีหน้าเนี่ยเขามองกันที่ประมาณ สี่จุดห้าถึงห้า นะครับ ถามว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยตอนนี้ล่าสุดเมื่อเมื่อเช้านะมีตัวเลขของทาง พี เอ็ม ไอ ออกมานะครับ ก็ชะลอตัวลงนะ แต่ถามว่าชะลอตัวลงเนี่ยมันมาจากอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าที่มันชะลอตัวลงรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีช่วงของ Golden Week
อืม
นะ มันหายไปหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
ดังนั้นตัวเลขออกมาเนี่ยมันก็เลยแย่ลง ถ้าหากตัวเลขออกไปมันก็อาจจะดีขึ้นบ้างนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยทางนักเศรษฐศาสตร์ก็มองว่ามันก็ยังเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
แต่ตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันมาจากทางเศรษฐกิจโลกโดยรวมด้วย เพราะว่ากำลังซื้อของทางฝั่งของสหรัฐเองเนี่ยก็อ่อนแอลงนะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางฝั่งสหรัฐเนี่ยเขาต้องกลับมาเรียกว่าจ่ายตัวนะสินเชื่อเพื่อการศึกษาตัว student loan นะ แล้วคนเนี่ยก็ต้องเริ่มเอา saving มาใช้กันมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยการใช้จ่ายในช่วง quarter สี่เนี่ยยังเป็นอะไรที่น่ากังวลครับ
อืมอย่างนี้เห็นข่าวล่าสุดเนี่ยทางการจีนเองเขาก็เหมือนกับว่าจะมาช่วยเหลือเรื่องฝั่งของตลาดหุ้นจีนแล้วด้วยใช่ไหมคะที่ให้บริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยกลับเข้ามาซื้อหุ้นคืนเนาะ
อืม อืม
ตรงนี้ทางคุณเต้มองว่าน่าจะเป็นผลบวกไหมคะ
อ่ะนะสำหรับตรงนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นผลบวกทางจิตวิทยาระยะสั้นๆนะครับ
อืม
เพราะมองว่าทางรัฐบาลจีนเนี่ยเขามีการส่งสัญญาณเชิงบวกอย่างเงี้ยมาเป็นระยะระยะนะ บอกว่าเออเว้ย valuation ถูกแล้วนะ ช่วยกันซื้อหน่อย ผมก็เชื่อว่าทางภาคธุรกิจเนี่ยก็คงให้ความร่วมมือบ้าง แต่ถามว่าจะซื้อแบบจัดเต็มหนักๆเลยไหมผมก็คงน่าจะยังยากนะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวของฟันโฟอะไรพวกนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ไหลกลับมานะเศรษฐกิจโลกโดยรวมเนี่ยมันยัง
ค่ะ
ตอนนี้หลายๆคนเริ่มมองว่าปีหน้าโอกาส recession สูง
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่หุ้นจะขึ้นหรือจะเป็นพลิกอะไรพวกนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะยังยากนิดนึง อาจจะเป็นการเข้ามาแบบทยอยช้อนซื้อมากกว่านะ
ค่ะ ทีนี้เราไปดูกันที่สงครามอิสราเอลกับทางกลุ่มฮามาสกันบ้างนะคะ ว่าตอนนี้ดูแล้วเหมือนกับว่าความรุนแรงน่าจะเพิ่มขึ้นไหมคะ
อืม
แล้วหลังจากนี้เรามองว่าจะเป็นยังไงต่อค่ะ
นะนะครับสำหรับตัวสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายๆประเทศนะเข้ามาพยายามเรียกร้องให้มีการหยุดยิงกันมากขึ้น
อืมใช่ค่ะ
นะครับแล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยล่าสุดก็ทางอิสราเอลก็มีการเริ่มทยอยบุกเข้ามาเคลียร์พื้นที่นะแต่เริ่มมีการเจรจากันมากขึ้นก็บอกว่าเดี๋ยวจะอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเริ่มมีการให้รถขนพวกเรียกว่าอาหารอะไรพวกนี้นะของทาง ยู เอ็น เข้ามาในทางกาซาได้มากขึ้นปัจจุบันเนี่ยเขาบอกมาได้แบบสิบกว่าคันแล้วประชากรแบบเป็นล้านคนสองล้านคนสิบกว่าคันมันไม่พอ
อืม ใช่ค่ะ
นะเขาบอกอาทิตย์หน้าเดี๋ยวให้เข้ามาได้ร้อยคันนะครับก็น่าจะช่วยให้ความเป็นของประชาชนดีขึ้นมาบ้างแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโดยรวมเนี่ยประเทศในกลุ่มของอาหรับนะแสดงความไม่พอใจอย่างมากนะฮะต่อเหตุการณ์นี้นะครับก็เริ่มมีกลุ่มผู้ก่อการร้ายนะออกมาโจมตีอิสราเอลมากขึ้นซึ่งตรงนี้ล่าสุดนอกจากเอสวอลแล้วเนี่ยก็มีกลุ่มใหม่นะโจมตีผ่านทางซาอุแต่ซาอุเนี่ยออกมาเรียกว่าช่วยสกัดกั้นไว้ให้
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าระดับประเทศเนี่ยไม่น่ามีใครเข้ามาร่วมมากขึ้น
ค่ะ
แต่ระดับผู้ก่อการร้ายในภูมิภาคเนี่ยก็อาจจะเป็นความเสี่ยงระยะยาวของประชาชนอิสราเอล
อืม โอเคค่ะ แล้วในท่ามกลางของความผันผวนเช่นนี้นะคะ เราควรที่จะหนีไปลงทุนอะไรดีคะ
นะครับสำหรับสภาวะที่ตลาดผันผวนนะครับตอนนี้เนี่ย asset หนึ่งที่ขึ้นมาแรงมากเลยคือทองคำ
อืม
นะกลับมา สองพัน เหรียญนี่แบบเร็วมากเลยพอมีการสงครามในตัวอิสราเอลตัวอิสราเอลกับฮามาสนะราคาทองนี่เด้งกลับมาแบบเร็วมากเปลี่ยนเทรนด์นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ตลาดกำลังรอดูอยู่ก็คือตัวของเฟดนะฮะที่จะประชุมในอีกสองวันข้างหน้านี้นะซึ่งเฟดเนี่ยเรามองตอนนี้คนส่วนใหญ่มองว่าน่าจะคงดอกเบี้ย
ค่ะ อืม
นะครับส่วนการประชุมครั้งหน้าเนี่ยโอกาสประมาณสัก หกสิบ สี่สิบ นะสี่สิบคือขึ้นหกสิบคือคง
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าระยะสั้นเนี่ยถือเป็นตัวพันธบัตร ยู เอส ระยะสั้นนะ
อืม
มันจะดีกว่าเพราะถ้าเกิดโอเคถ้าเฟดคงมันก็ไม่ได้ไม่เสียอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเฟดขึ้นจริงมันก็กระทบไม่มากนะฮะเพราะนี้มันอายุแค่แบบไม่กี่เดือนนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็เรา play safe ไว้ก่อนนะครับก็เลยแนะนำเป็นตัวกองทุนเปิด Tisco ยู เอส ตราสารหนี้ระยะสั้นนะฮะหรือว่าชื่อย่อเนี่ยตัว ที ยู เอส Fix นะครับก็เป็นกอง Fixed Income นะเป็นกองทุนความเสี่ยงรักษาของ Tisco Asset นะครับก็อันนี้จะลงในตัวของพวก Treasury Bill เป็นหลักนะความเสี่ยงเนี่ยก็คือตามในอเมริกาเลยก็ Double B ได้ Double A
ค่ะ
นะฮะก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ safe แล้วได้ return ที่สูง
อืม
ถ้าหากว่าตัวของเฟดขึ้นดอกเบี้ยจริงก็มองว่าคงจะเป็นการขึ้นครั้งสุดท้ายแล้วนะก็ถึงจังหวะนี้จะค่อยสลับมา ยู เอส Bond เพื่อหวังแบบเก็งระยะยาวเอาตัวของ bond yield ที่ปรับลงในอนาคตก็ได้แต่สั้นๆเนี่ยผมมองว่าเป็นตัว
อืม
ที ยู เอส Fix ปลอดภัยกว่า
ค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณธนพลบำรุงพงศ์ที่มาแนะนำภาพรวมการลงทุนกันในวันนี้ค่ะและทุกท่านสามารถติดตามรับชมรายการ Tisco Fun Day ได้ใหม่ในวันอังคารหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ